อืม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ครับผม
ได้ ค่ะ เออ
โอเคค่ะ
โอเคนะคะไปเลยนะคะ
ครับผม
เน่ค่ะอยากให้พูดเรื่องงานวันนี้หน่อย
ครับผมก็งาน Big Bad Wolf ครับผมก็เป็นงานที่รวบรวมหนังสือกว่า สอง ล้านเล่ม แล้วก็มีแต่เล่มที่แบบว่าน่าน่าสนใจทั้งนั้น ทั้งภาษาไทยทั้งภาษาอังกฤษก็ใครที่สนใจหรือว่าอยากหาหนังสืออ่านก็ลองมาที่งานนี้ได้นะครับผมน่าเล่มน่าสนใจเยอะมากเมื่อกี้ลองเดินดูแล้วครับ
ปกติแล้วไลฟ์สไตล์ของเนเป็นคนชอบอ่านหนังสืออยู่แล้วไหมคะ
ใช่ฮะก็จะอ่านเรื่อยๆ คือแต่ละช่วงเวลาก็จะมีหนังสือที่แบบ เป็นเหมือนหนังสือประจำช่วงเวลานั้นๆ
อือฮึ
ใช่ฮะ
แนวที่ชอบอ่านเป็นแนวยังไงอะคะ
โอ้แนวที่ชอบอ่านถ้าเกิดเป็น fiction ก็จะเป็นแนวกระแสสำนึก แนว magical realism อะไรเงี้ยครับผมส่วน non-fiction ก็จะเป็นเรื่องแบบสังคมประวัติศาสตร์การเมืองอะไรเงี้ยครับผม
มีหนังสือแบบหนึ่งเดียวในใจของเราไหมว่าต้องเล่มเนี้ยที่ฉันชอบมาก
อืม หนึ่งเดียวอะฮะ
ใช่
ถ้าเล่มที่
หรือแบบคนนักเขียนอย่างเงี้ยที่ชื่นชอบ
อืม น่าจะเป็นเล่มเดิมความรักของวรยา
ทำไมล่ะทำไมชอบชอบเล่มเนี้ย
<laughs> ยังเป็นเล่มเดิมใช่ คือเป็นเล่มที่ตอนนั้นเราอ่านแล้วเรารู้สึกว่ามันมี มันเป็นเล่มที่โรแมนติกมากแล้วมันก็พูดถึงการต่อสู้ของ จะเรียกว่าเป็นหนึ่งในขบวนการเฟมินิสต์ก็มั้งเป็นหนึ่งในแนวคิดเฟมินิสต์ที่แบบว่ายังคิดว่ายังใช้ได้ในสังคมนี้สังคมปัจจุบันนี้ครับผม
อืม
อืม
ค่ะถ้าอยากจะแนะนำหนังสือสักหนึ่งเล่มให้กับคนที่แบบ ไม่ชอบอ่านหนังสืออะไรเงี้ยอ่าฮะอยากแนะนำเรื่องเล่มไหนให้เขา
อ่า ถ้าโห
มีไหมคะ
ถ้าจริงๆผมว่าความรักของภรรยาก็อ่านง่ายก็น่าจะเหมาะกับแบบว่าคนที่เริ่มอ่านอยู่เหมือนกันครับผมแล้วก็
อ่า อ่าฮะ
หรือว่าหรือว่าในงานนี้มีหนังสืออะไรที่แบบเดินเข้าไปเมื่อกี้เราเอออยากจะแนะนำให้คนที่อยู่ในงานนี้ได้ได้ได้
ใช่
อ๋อ
ลองเลือกซื้อกัน
จริงๆในงานนี้ผมรู้สึกว่างานที่ที่โดดเด่นจะเป็นพวกหนังสือภาพถ่ายกับหนังสือแบบว่าประวัติศาสตร์ศิลป์อะไรเงี้ยครับเพราะว่า
ค่ะ
มันเป็นหนังสือที่น่าจะหายากในในร้านหนังสือทั่วๆไปแล้วก็ในงานนี้เนี่ยคือมีเยอะมากทั้งประวัติศาสตร์ที่เป็นภาพเขียนภาพวาดแล้วก็ภาพถ่ายอะไรเงี้ยครับผม
แอบช้อปปิ้งหรือยัง
มีมีเล็งๆไว้แล้วฮะเมื่อกี้แบบเดินแล้วก็เล็งไว้แล้วน่าจะได้หลายเล่มอยู่ฮะ
ได้อยากให้เชิญชวนให้กับแบบแฟนๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะมาร่วมงานนี้หน่อยค่ะ
ครับผมก็สำหรับงาน Big Bad Wolf นะครับผมก็มีหนังสือมากมายที่ทุกคนน่าจะแบบว่ามาหา เล่มที่ตัวเองอยากอ่านในช่วงนี้ได้นะครับผมก็มาลองเดินดูได้ครับผมฝากด้วยครับ
โอเคค่ะ
ค่ะเดี๋ยวขอเรื่องส่วนตัวนิดนึง
อ้าวโอเคฮะส่วนตัวแค่ไหนฮะ
เยงานเมื่อวาน
<laughs> ครับผม
งานใช่
อ่างานเมื่อวานได้ข่าวว่ามีเปิด เอ็ม วีเพลงห้าม
อืม
ห้ามขยับจับนะ
ห้ามขยับจับนะ ครับผม
อ่า เป็นยังไงบ้างคะ feedback ของของทั่วๆไปกับแฟนคลับ
ก็ ก็เมื่อวานก็สนุกมากเป็นงานแบบว่าเป็นคือเราเซตเป็นธีมขึ้นมาเป็นธีมปาร์ตี้เราเลยเอาเอาเพลงที่แบบ setlist ที่เราเคยเล่นแล้วเป็นแบบ setlist ปาร์ตี้ปาร์ตี้มาใช้ซึ่งห้ามขยับจับนะก็เป็นอีกหนึ่งเพลงที่เราแบบว่าอยากคือเราเคยเอาเพลงของศิลปินพี่ๆในแกรมมี่มาเล่นแล้วก็เป็นแบบเพลงสนุกสนุกแล้วคิดว่าทุกคนจะชอบเราก็เลยอยากมีเพลงแนวนี้มาเป็นของตัวเองบ้างก็เลยเป็นเกิดเป็นเพลงนี้ขึ้นมาครับผมแล้วก็ทุกคนชอบก็ดีใจครับผม
เรียกว่าเต้นจนหายเหนื่อยเลยหรือเปล่าคะเมื่อวาน
เต้นจน
เหนื่อย
ลืมลืมหายใจลืมเหนื่อยครับผม
อ่าโอเคแล้วแล้วแล้วหลังจากงานแล้วกลับไปเอ่อคุยกับสมาชิกว่ายังไงบ้างกับ feedback สมาชิกมีความเห็นไหมว่างานเมื่อวานเป็นยังไงบ้างค่ะ
อ๋อก็ทุกคนก็สนุกครับผมทุกคน happy กับเพลงนี้มากทั้งยิ่งโดยเฉพาะปักกี้คือเป็นคนที่รอเพลงแนวนี้มานานแล้วแล้วก็เขา happy กับเพลงนี้มาก
แล้วแล้วถ้าเต้นไก่ทอด
ครับ ไก่ทอดไม่ไก่ไม่มีกระดูก
ไก่ไม่มีกระดูกอ่าที่มามันคือยังไงอะคะ
จริงๆผมรู้สึกว่าด้วยด้วยความดนตรีที่มันมีความแบบ Afro
ค่ะ
แล้วปักกี้ก็เป็นคนหนึ่งคนที่เต้นแนวนี้แล้วแบบว่ามันมันมันถึงถึงเครื่องอะถึงพริกถึงขิงมันแบบว่ามันทำถึงอะ
อ่า
เราเราก็เลยรู้สึกว่าเพลงนี้แหละต้องให้ปักกี้เป็นคนยืนในท่อน dance break แล้วปักกี้ก็ไปสุดจริงๆครับผม
ค่ะนั้นฝากคอนเสิร์ต
โอเคครับ ก็สำหรับพวกเรา PERSES นะครับผมก็กำลังจะมีคอนเสิร์ตในวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายนนี้นะฮะผมก็ฝากทุกคนด้วยสามารถกดบัตรวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายนนะครับผมฝากด้วยครับ
แล้ว
มีเตรียมพร้อมมี spoil อะไรให้เราได้ฟังบ้างไหมคะ
อ๋
หรือมีไฮไลท์พิเศษ
อ่
อ
ไหมอ่ะ
ามี spoil ไหม spoil ไหมพิเศษพิเศษอะไร
เอาจริงๆผมคิดว่าเออไฮไลท์เหรอจริงๆมันไฮไลท์ทั้งโชว์เลยฮะไฮไลท์ทุกทุกส่วนของโชว์เลยครับผมต้องไปดูกันในวันที่
โอ้
ยี่สิบสอง นี้นะครับผม
เรียกว่าห้ามพลาดทุกช็อต
ห้ามพลาดใช่เพราะว่าพวกเรา PERSES แล้วก็พี่ๆทีมงานทีมครูอะไรคือเตรียมงานกันอย่างแบบบ้าคลั่งมาก
แล้วเนี่ยจะโชว์อะไร
เต็มที่มาก เฮ้ยไม่ไม่ไม่บอกสิไม่บอกสิ
อ่า เออจะโชว์อะไรเออนึกว่าไหลตามเราได้อ๋อ
อย่าไม่บอกดิ เดี๋ยวไม่เซอร์ไพรส์ <laughs>
ไม่หลุดเลย
อ่ะขอกลับมาเรื่องหนังสือนิดนึงล่าสุดเนเขาไปเป็นวิทยากรใน
ครับ อ๋อใช่ครับผมที่หอสมุดแห่งชาติ
งานหนังสือเล่าให้ฟังหน่อยว่าประสบการณ์ใหม่เป็นไงบ้าง
ก็วันนั้นก็เป็นอีกบรรยากาศหนึ่งที่สนุกมากๆพอเราได้มาพูดคุยเกี่ยวกับสิ่งที่เราชอบหรือว่าสนใจแล้วมันก็แล้วเรามาอยู่ใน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 วงล้อมที่มีแต่คนที่แบบสนใจในสิ่งที่เราแบบสนใจด้วยมันก็แบบยิ่งสนุกเข้าไปใหญ่ครับผมเหมือนแบบเราก็เพลินมากตอนนั้นคือยังยังมีเรื่องให้คุยต่ออีกได้สักชั่วโมงหนึ่งก็น่าจะยังได้
สามชั่วโมงนะ
ใช่น่ายังได้น่ายังได้อยู่ครับผม
แล้วช่วงนี้เหมือนว่าทุกคนแบบเริ่มมาหันมาแบบอย่างแฟนคลับอะไรเงี้ยหันมาอ่านหนังสือเพราะส่วนหนึ่งเป็นวันเนอย่างเงี้ย
อืม อืม
เนี่ยรู้สึกแบบเออ
โอ้ ก็ดีใจดีใจครับที่แบบว่าเหมือนจะว่าไงเดี๋ยวพอด้วยความที่แบบเดี๋ยวนี้มันอะไรมันก็เร็วไปหมดใช่ไหมแล้วแบบก็รู้สึกว่าการที่แบบได้จดจ่อกับหนังสือได้จดจ่ออะไรนานๆก็น่าจะดีกับทุกคนครับผมไม่ต้องแบบว่าวิ่งตามอะไรเร็วๆขนาดนั้น
คือเราก็อ่านในทุกแนวก็เลยแบบว่าเนก็ป้ายยาแฟนคลับแล้วแฟนคลับก็ป้ายยาเนกลับ
อ่าใช่
ได้มีแบบได้อ่านหนังสือที่แฟนคลับแนะนำมามาบ้างไหมอะไร
จริงๆก็มีเรื่อยๆครับผมมีอย่างแบบว่าของงานคุณลาดิดนี่ก็เป็นงานที่แฟนคลับส่งมาให้เหมือนกันแล้วเราก็แบบได้ลองอ่านคือจริงๆแบบว่าคิดว่าถ้าเกิดว่าแฟนคลับไม่ส่งมาให้ก็คิดว่าคงไม่ได้อ่านใช่แล้วก็แบบทำให้แบบเราไปตามงานคุณลาดิดมาเรื่อยๆเลยแล้วก็แบบชอบมาก
เข้าใจว่าเราทั้งเปิดโลกเขาแล้วเขาก็เปิดโลกเราด้วย
ๆใช่ใช่ใช่เขาเปิดโลกแนวใหม่ๆที่ที่เออเราคือเราเวลาเราสนใจอะไรเราก็จะแบบมุ่งสนใจแต่อย่างเดียวอะไรเงี้ยผมพอได้แบบมีแฟนคลับมาแนะนำแนวอื่นๆเพิ่มก็เออเปิดโลกมากๆเลยฮะ
อืม
น้องเน
ได้ข่าวว่าอ่ะ
น้องเนมีอ่ะหนังสือแนะนำสำหรับเจนซีไหมคะที่แบบว่ากำลังสับสนวุ่นวายอะไรอย่างเงี้ยในจิตใจ
สับ สับสนวุ่นวายเหรอ <laughs> โอ้โห
อ่านแล้วสับสนเลย
ผมว่าไม่รู้ว่า ผมแนะนำไปมันจะยิ่งสับสนกว่าเดิมหรือเปล่าไม่รู้ <laughs> อืมถ้า ผมว่างานเอ่ออาจารย์สรวิทย์ก็ดีครับผมพวกเมื่อโลกซึมเศร้าทำไมต้องตกหลุมรักอะไรเงี้ยก็เป็นงานที่พูดถึงว่าเราเราอยู่ในสังคมทุนนิยมแบบไหนแล้วมันส่งผลยังไงกับกรอบความคิดเราบ้างแล้วก็คิดว่าถ้าเกิดได้อ่านก็น่าจะแบบสามารถเข้าใจความรู้สึกตัวเองได้มากขึ้นครับ
ก็ใน part ของศิลปินเราก็แบบเต็มที่ได้ข่าวเดี๋ยวจะมีงานเล่มที่สองแล้วตอนนี้ไปถึงไหนใช
เอางานเขียนใช่ไหมฮะอ่าก็เอ่อคิดว่าตอนนี้ก็มีอยู่ในช่วงปรับแก้กันอยู่ครับผมก็คิดว่าน่าจะให้ทันภายในแบบว่างานสัปดาห์หนังสือหน้านี้ครับผม
่ เตรียมเซ็นแล้วเนาะ
ใช่เตรียมเสร็จแล้วคิดว่าอยากแบบว่าเออหาสักวันหนึ่งมาเหมือนปีที่แล้วที่แบบได้มาแจกลายเซ็นได้เจอกับทุกคนได้เจอกับคนที่แบบมาอ่านงานเราอะไรเงี้ยครับผมอยากคุยด้วยฮะ
โอเคงั้นให้ฝากงานล่าสุดเลย
งาน
ล่าสุด เอ็ม วี
เอ็ม วี โอเคครับผมก็ PERSES นะครับผมปล่อยเพลงห้ามขยับจับนามาแล้วนะครับผมก็เป็นเพลงมันๆเต้นตามกันได้แน่นอนเต้นได้ไหมค่อยว่ากันครับผมก็ฝากด้วยนะครับผมเป็นเพลงสนุกๆอยากให้ทุกคนไป enjoy กับเพลงนี้ในงานต่างๆที่เราไปโชว์ด้วยฮะครับผม
แม่อยากสาธิตท่า เอ็ม วี ไหมคะ นิดนึงไหม
<laughs> เออเอ่ออันนี้ก็ได้ครับเป็นแบบ
อ่า
จะจะจะขอผมจับนะฮะฮะฮะเออประมาณนี้แล้วกันเต็มๆต้องไปดูในเอ็ม
อ่าโอเค
วี ครับผม
ขอบคุณมาก
ขอบคุณค่
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะเดี๋ยวพี่ๆ insert นะคะ
ครับผม
ขอท่าแบบน่ารักน่ารัก
อืม